สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่พูน Channel นะครับกับสวนกล้วยไม้ออมออคิดนะครับเราผลิตและจำหน่ายกล้วยไม้แวนด้าคาลิสีทินเลเซียนะครับและไม้ใบกลางที่นิยมนะครับวันนี้ผมไป
ไม้ใบกำลังนิยมค่ะพูดชัดๆพูดใหม่สิ
ครับ ไม้ใบที่กำลังเป็นที่นิยมครับผมครับ
ผ่านจะผ่าน
วันนี้เราไปเดินที่ตลาด ปลาฟิชชิ่งบ้านโป่งนะ
<laughs> ค่ะ
ไปได้ต้นนี้มาครับผม เห็นแล้ว ต้องซื้อเลยครับดูลายมาเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ยกขึ้นสูงๆเลยค่ะเข้าอกเลยยกเสื้อเข้าอกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ยกออกมาอีกออกมาอีกแล้วก็หันใบมาทางกล้อง
นี่ดูลายซะก่อน
นี่ดูฟอร์ม นะ
ไม่ซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้เห็นมันสวยมากเลยครับนะครับ
ถูกใจ ถ้าเป็นผู้หญิงนี้เปรียบเสมือนอะไรอ่ะ
พิตตี้เลยไหม
พิตตี้ <laughs> โอ้โห
ดู
คุณพระ
นี่ครับแล้วดีมันมีนี่ครับผมอันนี้ผมจะมา ปักหลักมันมาอย่างเงี้ยผมจะมาปักหลักแล้วก็ จะเอาเนี่ยสเปกตรัมมอสเนี่ยครับเนี่ย ชุบน้ำแล้วก็จะล่อรากมันให้รากมันออก
เอาที่มาทั้งถุงสิ
เนี่ย ผมจะล่อรากมันให้รากมันออกเยอะๆแล้วผมก็จะตัดข้อ
พวกนี้นะคะไปซื้อได้ที่สนามหลวง2เนาะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยเราจะซื้อของร้านถุงเงินถุงทองเนาะอันเนี้ยเราจะซื้อแล้วก็พวกดินพิษมอสอะไรเงี้ยค่ะเราจะได้จากร้านถุงเงินถุงทองมานะคะ
มี นะครับผมจะเสียบให้ดูนะครับ ลองผม คุยเหมือนเดิมครับเพื่อ น้ำเป็นน้ำก่อนไม่ให้มันโดนรากแทงไปเดี๋ยวกูโดนราก
เราพูดชื่อร้านเจเล็กถูกป่ะ
ได้ไปเรียกกับร้านชื่อร้านถุงเงินถุงทอง
ออมจำได้เว้ย <laughs> ร้านพี่เล็กนะคะ
อุ้ย
ออมเรียกแต่ร้านพี่เล็กเดี๋ยวคุยล่างนะคะ
ไอ้ รากเยอะออม รากเยอะ
ล่างเยอะไหนไหนดูได้เอาตะเกียบเอาอันนี้ดูล่างหน่อยไหน
รากเยอะ ไม่เห็นหรอกมันมืด
อ่ะแล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันเยอะ
เคลียร์ไปมันจะโดนรากไง
นิ้วบังหมดเลยกล้องอ่ะ
นี่คุยนะพวกผมให้รากมันหลบไปนะครับ ให้รากมันหลบไปครับผม
อ่ะเอามือออกหน่อยขอดูรูหน่อย
ไม่เห็นหรอกมืด
เห็น เห็นรากอ่อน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 
พอ
อ่ะพออ่ะนี่เดี๋ยวเราจะปักหลักนะคะแล้วก็มันมีหลายไหนชี้ไหลให้ดูหน่อยมีกี่ข้อแล้ว
จินตนาการสูง นี่ไงนี่รากเห็นไหม นี่รากเริ่มออกนี่รากเริ่มออก
ค่ะ วิชานี้นะคะคือได้มาจาก การที่เราอ่ะได้ภูฉลุมานะคะแล้วคราวนี้ออมอ่ะเอาหลักไปล่อนะคะแล้วก็ใช้สเปกตรัมมอสล่อรากนะคะ คือตอนน้อมตัดภูฉลุออกมาเนี่ยรากแบบแข็งแรงมากแล้วก็เส้นใหญ่นะคะขาวจั๊วหน้าเจี๊ยเลยค่ะ เราก็จะมาใช้วิชานี้กับโมจิโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องแช่น้ำก่อนใช่ไหมคะ
มากๆขยำเลย
เราก็ต้องบิดให้มันมาดเนาะ เอายกมาใกล้กล้องเลยค่ะไม่ต้องไปทำแอบทำข้างต้นไม้เลยจ้า โอเค
สวยนะลายสวยมากเลยนะ
ละลายเลย ละลายเลย
หมันมาก พอไหมเนี่ย ต้องเอามันจะ ต้องเอาเชือกล้างเปล่า อ๋อเอาเชือกล้างช่วยล้างไหมเนี่ย
ช่วยล้างไหม
ต้องเอาเชือกช่วยล้างแล้วอย่างเงี้ย งอเงี้ย
ไม่ชอบล้างอ่ะ
เอาละ
ไม่ชอบพันธนาการต้นไม้
ก็แค่นี้
แค่นี้ก็พอละง่ายๆนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ไปแค่นี้เองนะคะ
ลองดู
ใส่ให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะออมก็เลือกต้นที่สวยที่สุดมาแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะลายแบบนี้ใบแบบนี้นะคะก็ต้องมาจากต้นนี้แหละค่ะนะคะเพราะเราหยิบต้นนี้มาแล้ว <laughs> ต้องรอไหลค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ดูรอไหลต้นนี้
เอาเชือกประคองมันหน่อยไหม
เพราะว่า ไหนคะ
กลัวมันกลัวนี่มันจะหลุดเชือกประคองมันหน่อยป่ะ
โอ้โหมันใหญ่ไป
ฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวมันหลุดไงเดี๋ยวมันจะหลุดลงไป
ส่ง พี่เอาออกมาหน่อยมันหนาไป
หน้าไปแล้ว
มันหนาไปแค่นั้นแหละ ให้มันบางๆแล้วก็สูงๆค่ะ โอเค
อย่างเงี้ยได้ไหม
ใช่ใช่ได้
กลัวมันหลุดไง
ก็เอานั่นก็ได้เชือกผูกก็ได้ยอม
ของหน่อยนะ
ออมยอมออมยอม นี่นะคะต้นไม้แต่ละต้นนะคะเขาจะมีเอกลักษณ์หรือเฉพาะตัวนะคะความสวยของเขานะคะไม่เท่าเทียมกันนะคะของแต่ละต้นนะคะต้นไม้ ชนิดเดียวกันพันธุ์เดียวกันแต่ราคาไม่เท่ากันก็ต้องดูกันที่ลายนี้แหละจ้ะนะคะ นี่
กลัวมันหลุด
ก็คุณผู้ชมเนี่ยเห็นว่าลายเนี้ยพอได้ไหมนะคะชอบไหมคิดเหมือนกันไหมนะคะหรือคิดไม่เหมือนกันก็มาในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะออมยินดีรับฟังนะคะถ้าเกิดว่าออมฟังจากผู้มีประสบการณ์อย่างพี่ๆหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาดูเนี่ยออมก็จะได้ความรู้เพิ่มด้วยนะคะหลายท่านที่แนะนำเราเราก็เอามาทำเนาะ เราก็มาทำตลอดนะคะ
เรายังไม่เรื่องไม้ใบครับผม
ค่ะ
แต่เราเก่าเรื่องกล้วยไม้
<laughs> เท่าอายุลูกเลยทำเท่าอายุลูกเลยค่ะ
ครับผม งั้นผมล้างประมาณนี้นะไม่ต้องให้มันแน่นมากนะออมนะเรา เอาแค่ตึงๆนี่พอไหม
ให้รากมันโดนอ่ะให้รากมันโดน
ให้ยอดมันติดเลยเนี่ยนะเพื่อมันจะได้
ยอดอย่าไปล้างมันมากดิเดี๋ยวมันจะแตกรสใหม่อ่ะพี่
นี่จะเอาต่ำ
เอาตรงต่ำต่ำตรงนี้เลยตรงข้อเลยตรงข้อเลยพ่อ ตรงนิ้วออมเลย ก็เอาเชือกไว้ข้างบนก็ได้ไม่ต้องแก้แล้ว
ลองดู อย่างเงี้ยเหรอ
ไว้ตรงข้อเลย บนข้อเนี้ย
ไม่ได้ดิมันไม่สนิท
ทำไมอ่ะ
มันสูงมันอ้อมลงไป
อ๋อ
ต้อง นะช้าหน่อย
ยุงมดจะกัดออกไหมเนี่ย เอากล้องมือตกมือตก
ได้ไหม
นะ
โดนไหมได้นะ
เอาอันนี้ออกเอาออกจากอันนี้ไป
ต้องเข้าข้างในใช่ไหม
ข้างใน จะได้ไม่ต้องไปผูกเขาเยอะ
เนี่ยนะประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เนี่ยสวยละ จะได้แบบว่าเวลาออกรอดจะได้ไม่ต้องไปสะเทือนไง
นะ
ต้นนี้มันมีหลอดแล้วด้วยไม่ใช่หรอนี่ไง
นี่ไง
เห็นหลอดไหมคะเนี่ยค่ะหลอดนะคะ นี่ เราก็จะยึดประมาณนี้นะคะ
กูไอ้นี่มันจะหลุดไม่หลุด
ไม่รู้เท่านี้แหละ
ผมเป็นเส้นๆนะมันจะเป็นเส้นยาวๆมันก็อยู่ประมาณนี้
เดี๋ยวถ้าใครปิ๊งปังโมจิโต้ต้นนี้นะคะเดี๋ยวรอไหลพุ่งก่อนนะคะเดี๋ยวเราแบ่งนะคะ เดี๋ยวเราแบ่งให้นะคะ
นี่ได้มาอีกต้น
แบ่งให้แต่เราคิดตังค์นะคะ
นี่ได้มาอีกต้นหนึ่ง
อันนี้จริงๆแล้วคือตั้งใจจะไปซื้อต้นนี้
อันนี้ฉีกแล้ว นี่ครับเริ่มฉีกแล้วเดี๋ยวเรา
ตั้งใจจะไปซื้อ EP นะคะ EP ด่างขาวนะคะ
ครับผม
เราทำความสะอาดใบให้คุณลูกค้าดูหน่อยเร็วคุณผู้ชมวิธีการทำความสะอาดใบนะคะอันนี้คือผู้ชมที่ดู YouTube นี่แหละค่ะแนะนำเรามานะคะบอกว่า ใช้โดยการใช้น้ำยาสไลด์นะคะ ผสมน้ำ1 ลิตรนะคะแล้วก็บีบหมาดๆแล้วก็เช็ดใบให้สะอาดนะคะ มันจะช่วยได้หลายเรื่องเขาว่าเรื่องอะไรบ้างนะพี่
แบคทีเรียเนี่ยอันโบนี่มันต้องเช็ดพวกไม้ด่างเยอะด่างขาวเยอะนะผมใช้ ต้องเช็ดไหมเนี่ย
ต้องเช็ดสิเนี่ยน้ำลิตรไงขวดลิตรอ่ะ
ไม่ใช่หรอกไม่ได้ใช้น้ำหรอกใช้น้ำ
พี่เขาบอก1 ลิตร
เหรอ
แล้วก็แบบนิดๆหยดนิดๆหยดแบบนิดๆเลย
ไม่มี
นิดๆเลย
<coughs>
กระป๋องนั้นไงกระป๋องลวดไง เดี๋ยวเราก็ชมความงามของต้นไม้รอพี่ลาไปเรื่อยๆก่อน นี่
อันโบเราให้ใบ
แอมโบอาโบเนี่ยออมเช็ดนะออมเช็ดใช้สูตรเนี้ยนะคะเช็ดนะคะ เดี๋ยวออมจะเช็ดให้ดูนะคะ นี่ก็รอดมาแล้วนะรอดมาแล้ว พาไปดูอาโบ รอดมาแล้วนี่อาโบออมเนี่ยก็คือตรงเนี้ยฝนตกน้ำเยอะไปปลายใบไอ้นี่เลยเน่าเลยเด็ดออก
คือไงฝนตกติดต่อกัน3-4
มันชื้นรอดไหมเรานี่ไม่รู้ด้วย
วันเนี่ย ฝนมันซาด
นี่นะคะเราก็ใช้สูตรที่พี่เขาสอนเลยเช็ดนะคะ ช่วยเรื่องแบคทีเรียได้แล้วก็ใบก็สวยนะคะ
ใช่ไหมใช้เขาใช้หยดนิดเดียวนะน้อง
นิดเดียวใช่ไหมคะ
นิดเดียวแหละ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่ละเช็ดให้ดูต้นนี้ ถือโอกาสใช้สามีเลยเพราะเราโอกาสจะเช็ด สไลด์นะคะสไลด์น้ำยาล้างจานบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ต้องพูดว่าน้ำยาล้างจานสิเนาะ
ถ้าใคร เขาใช้นิดเดียวนะหยดไปนิดเดียวนะที่พี่เขาบอกนะ เราก็ให้
ใช่
ต้องใส่ถุงมือนะที่เขาบอกต้องใส่ถุงมือไม่ให้มือเราไปสัมผัสมันลูบ
อ๋อพี่อยามือสัมผัสดิเออเราไม่ใส่แต่เราอยาเอามือสัมผัส
ลูบ มันก็ไม่สนิทเลยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโดน
อ๋ออย่าเดี๋ยวมันผิดสูตรเขาเดี๋ยวคนทำไม่เข้าเดี๋ยวคนดูไม่เข้าใจ ว่าไม่ควรใช้มือสัมผัสนะคะ ยิ่งเป็นไม้ด่างๆขาวๆเนี่ย ไม่ควรให้มือเราสัมผัสโดยตรงเลยนะคะพี่ๆที่ชม YouTube เนี่ยค่ะแนะนำมานะคะ เราก็เก่งไปด้วย
ผมจะช่วยอะไรนะฆ่าพวกอะไรทำลาย เชื้อแบคทีเรียเหรอ ใบอะไรนะ มัน เหมือนมันลูบผ่านๆอย่างนี้มันไม่มีมือจับอ่ะกระบอกต้องใส่ถุงมือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่ามือเรามันมีเหงื่อมีพิษแบคทีเรียนะ
มันมีเหงื่อมันร้อน เนี่ยใบเนี้ยใบ
ไหน
หน้าเนี่ยดำๆเนี่ย
เนี่ยเหรอ ก็บอกมันจะไอ้ใบนี้มันหงิกมันจะกลายร่างนะ
เหรอ
จะฉีก
มันจะฉีกมันเลยหงิกเหรอ เขาบอกเหรอ
คนขายเขาบอกนะ เราก็ไม่รู้เราเพิ่งเคยเลี้ยง
เหรอ EP ด่างขาวสวยเนาะ นี่เราจะตัดคอมาอะไรเนี่ย
ดูให้มันสมบูรณ์หน่อยดูให้มันชินกับในรังเราก่อนให้มันกินน้ำกินปุ๋ยในรังเราก่อน
เหรอ
ประมาณนี้นะแต่มันทำได้ไม่เต็มที่นะผู้ชมมันต้องใส่ถุงมือนะตามสูตรเขาอะต้องไปลองลูบใช้ลูบเบาๆเบาๆอันโบเนี่ย มันก็ช่วยได้นะ
ก็สะอาดขึ้น
น้อยๆนะใส่นิดเดียวไม่ใช่ใส่เยอะนะเหมือนล้างจานนะไม่เอาไขมันออกนะน้อยๆลูบนะครับผม
แล้วน้ำเยอะๆสมน้ำเยอะๆอ่ะเอาโมจิโต้มาโชว์ทิ้งลาแล้ว
ประมาณเนี้ย ดูลายสักก่อนนะครับ เห็นปะ
เอาไว้ที่อกเลยโชว์สุดๆไปเลยอ่ะอยากได้มากอ่ะ
ครับผม ถ้าท่านชอบคลิปการเลี้ยงพวกกล้วยไม้คาร์ลสีแล้วก็พวกไม้ใบกำลังนิยมอย่างเงี้ยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ